สวัสดีเด็กๆ ชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า ทุกคนนะคะ คุณครูปอนะคะ วันนี้ค่ะก็จะมาพบกับวิชาวิทยาศาสตร์เนาะ วันนี้ครูมี อันนี้คืออะไรคะเด็กๆ สมุดกับหนังสือนะคะ มองเห็นไหมอะครูเอาวางไว้ที่โต๊ะนะคะ ครูถามว่า เดี๋ยวขออนุญาตยกขึ้นมาก่อนเนาะเผื่อเด็กๆไม่เห็น ครูถามว่าถ้าครูเอาสมุดหรือว่าหนังสือเนี่ยทับๆกันวางไว้ที่โต๊ะ หนังสือเล่มแรก หรือหนังสือเล่มสุดท้าย อันไหนจะหยิบยากกว่ากันคะ เด็กๆลองหยิบหนังสือดูที่บ้านก็ได้นะคะ ลองค่ะ คุณครูนะคะ หยิบอันสุดท้าย กับหยิบอันแรก อันไหนหยิบยากกว่ากันนะคะ ก็คืออันสุดท้ายเนาะ ทำไมถึงหยิบอันสุดท้ายแล้วมันยากกว่าคะ เพราะอะไร ลองตอบกันดูสิคะ เพราะอะไรทำไมถึงอันสุดท้ายถึงหยิบยาก เพราะว่ามันเหมือนมีแรงอะไรบางอย่าง ที่มันเหมือนกับว่ากดทับอยู่ใช่ไหมคะ ข้างบนมันมีอะไรลูก มันมีหนังสือทับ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 กันอยู่ ก็เลยทำให้อันสุดท้ายมันหยิบยาก ซึ่งการที่ตอนดึงระหว่างดึงออกเนี้ยค่ะ มันเหมือนมีแรงอะไรบางอย่าง วันนี้เราจะมาดูกันว่าแรงอะไรบางอย่างนั้นคืออะไร เฉลยเลยแล้วกัน
แรงนั้นก็คือแรงเสียดทาน แรงเสียดทานหมายถึงแรงที่ต่อต้านการเคลื่อนที่ของวัตถุ แรงเสียดทานจะเกิดขึ้นระหว่างผิวสัมผัสของวัตถุกับผิวของพื้นนั้นๆนะคะ
ยกตัวอย่างกันนะคะ อย่างเช่นครูมีสมุดอย่างที่เปิดไว้ตั้งแต่ต้นคลิปเนาะ สมุดหรือว่าหนังสือสองอันนะคะ มันทับกันอยู่ ครูอยากแยกออกจากกัน แบบนี้เกิดแรงเสียดทานไหมคะ คำตอบก็คือเกิดแรงเสียดทานตรงไหนล่ะ ก็คือตรงบริเวณข้างล่างหนังสือเล่มที่หนึ่งกับบริเวณตรงข้างหน้าหนังสือเล่มที่สอง อีกตัวอย่างหนึ่ง ครูเปิดขวดน้ำค่ะ ฝาขวดน้ำแบบนี้ เกิดแรงเสียดทานไหมคะ เฉลยค่ะ เกิดแรงเสียดทาน ตรงไหนอะคะ เฉลยค่ะ ตรงบริเวณฝาขวดน้ำกับบริเวณตรงพื้นผิวของขวดน้ำที่มันโดนเสียดสีกันนะคะ
ตัวอย่างต่อมาค่ะ เป็นคนกำลังเข็นตู้หนังสือเนาะ แรงเสียดทานเกิดขึ้นที่ตรงไหนกับตรงไหนคะ แรงเสียดทานเกิดขึ้นระหว่างตู้หนังสือกับพื้นนะคะ ไม่ใช่ตรงบริเวณมือกับตู้หนังสือนะลูก เพราะว่าตรงบริเวณมือกับตู้หนังสือมันไม่ได้เกิดการเคลื่อนที่ เพราะฉะนั้นถ้าไม่มีการเคลื่อนที่ก็จะไม่มีแรงเสียดทานนะคะ ตัวอย่างสุดท้ายค่ะ คนกำลังเข็นถังน้ำแข็งค่ะ แรงเสียดทานเกิดขึ้นที่ตรงไหนคะ ตรงถังน้ำแข็งกับบริเวณพื้น เพราะว่าตรงถังน้ำแข็งกับพื้น มันมีการเคลื่อนที่ไปข้างหน้าเนาะ ก็เลยทำให้เกิดแรงต้านการเคลื่อนที่หรือแรงเสียดทานนั่นเองค่ะ มาดูการบ้านของเราค่ะ ตัวอย่างแรกการปั้นตุ๊กตาหิมะ ตรงที่มีการเคลื่อนที่คือตรงบริเวณที่มือกำลังปั้นหิมะเนาะ แสดงว่าพื้นผิวของสองพื้นผิวนั้นก็คือมือกับหิมะ ตัวอย่างที่สอง การจุดไม้ขีดไฟ การจุดไม้ขีดไฟตรงไหนที่มีการเคลื่อนที่คะเด็กๆ เฉลยนะคะ ก็คือตรงไม้ขีดไฟกับกล่องไม้ขีดไฟที่เราจะจุดไฟขึ้นมา รูปที่สามเป็นรูปว่ายน้ำ รูปที่สี่เป็นรูปการเตะบอลนะคะ แล้วก็รูปสุดท้ายเป็นรูปการเล่นตัวต่อนะคะ หน้าหลังนะคะ รูปแรกเป็นรูปการดีดกีตาร์ รูปที่สองเป็นรูปการเล่นแบดมินตัน รูปที่สามเป็นรูปการเล่นสกีนะคะ ส่วนรูปต่อมานะคะ เป็นรูปการจับแก้วน้ำ การล้างหน้า แล้วก็การล้างจาน แรงเสียดทานเกิดขึ้นบริเวณใดบ้างให้เด็กๆทำมาเลยนะคะ